มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุข อยู่ใหญ่มีไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ ฉันไปไม่ได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สินสริงคารจงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแช่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่าหนังยานแต่ล้วนเครื่องเหม็นเอ็นใหญ่เก้าร้อยเอ็นน้อยเก้าพันมันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยขบทั้งตัวคนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกลับงอกหน้าตาเว้าวอกดูหน้าบัดสี จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนาพระอานิจจังพระอานัตตาเราท่านเกิดมา รังแต่จะตายผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นไม่ติดตัวไป ตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้านี้เขาเหม็นซากผี เปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงไม้ ยื้อแย่งกันกิน ดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ้ยเรียไรแผ่นดิน แรงกามากิน เอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้นมินาน ไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์ เห็นแต่นกเขา จับเจ้าเรียงกัน เห็นแต่นกแสกร้องแร่แขกควัน เห็นแต่ฝูงผี ร้องไห้หากัน มนุษย์เราเอ้ยอย่าหลงกันเลย ไม่มีแก่นสาร อุตส่าห์ทำบุญ คำจุนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์ จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้านิพพาน อาหังวันทามิสัพพะโส อาหังวันทามินิพพานะปัจจโย โหตุ ความห่วงกังวล เป็นสาเหตุหนึ่งให้เราทุกข์ใจค่ะ เมื่อชีวิตของเรามีเรื่องให้ห่วงมากมาย ห่วงลูก ห่วงหลานที่อยู่เบื้องหลัง ห่วงทรัพย์สมบัติเงินทองที่ต้องได้รับการปกป้อง ห่วงธุรกิจการงานที่ต้องเดินหน้า ห่วงสัตว์เลี้ยงตัวโปรด และอีกสารพัดความห่วงกังวลที่ทำให้เราไม่กล้าทิ้ง ไม่กล้าที่จะห่างหายไปไหน สิ่งเหล่านี้อาจเป็นอุปสรรคต่อการสร้างบุญให้กับตัวเองนะคะ จิตใจที่มีแต่ความยึดมั่นว่าของเราทั้งนั้น ทิ้งไปไหนไม่ได้ สละเป็นทานก็ไม่ได้ และทุกอย่างที่กล่าวมานั้นขาดเราไม่ได้ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ความคิดของเราผู้เดียวค่ะ ลองพิจารณาดูให้ดี พิจารณาให้รู้ซึ้งถึงความเป็นจริง สิ่งของทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ใช่ของเรา แม้แต่ตัวเราเอง ตายไปแล้วยังเอาอะไรติดไม้ติดมือไปไม่ได้เลยค่ะ ร่างกายเมื่อสิ้นลมหายใจแล้ว เผาไฟทิ้งเหลือแต่กระดูกกองเล็กๆ มีเพียงความดี ความชั่วต่างๆ ที่ได้กระทำไว้ตอนมีชีวิต ให้คนอื่นได้เล่าขาน สอนลูกสอนหลานต่อไป พิจารณาอย่างลึกซึ้งจะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่เป็นของเรา ไม่มีสิ่งของใดเลยที่ช่วยเราได้จริงๆ สิ่งของที่มีค่าทั้งหลายที่เราหวงนักหวงหนา ช่วยเราในโลกหลังความตายไม่ได้เลยค่ะ มีเพียงบุญกุศลเพียงอย่างเดียวที่จะคอยปกป้องคุ้มครองดวงจิตของเรา